อันนี้จะเป็นลูกหมา ของเจ้าหมูตุนครับลูกมัน ทั้งหมดมี8ตัว8ตัวแล้วมันตายไปอีก4ตัว ตัวนี้จะเป็นน้องครีมครับนี่เป็นตัวเมีย อันนี้เป็นตัวผู้ ตัวผู้หางเหมือนกัน ตัวนี้ตัวเมีย ดูดีนะครับ เนี่ย นะพ่อจับหน่อยลูกพ่อจับหน่อย อันนี้เป็นตัวเมีย ความน่ารักน่าสนช่วงนี้ไม่ร้องเพลงครับ อิ่มกินอิ่มช่วงนี้ หลังๆแม่จะเริ่มปล่อยแล้วครับไม่สนใจลูกแล้ว เดี๋ยวอาทิตย์หน้าไม่แน่อาจจะลืมตา ค่อยๆจะลืมตาหน่อยอันนี้เป็นมันประมาณสักอาทิตย์กว่าๆ2 อาทิตย์แล้วครับเพราะเกิดวันที่17เพราะข้อนี้ผมจะให้เป็นข้อสุดท้ายแล้วครับผมไม่เอาแล้วครับ ดูครับตัวนี้จะเป็นหางปลายหางเหมือนกันปลายหางสีขาว เขาจะไม่เข้าไปข้างในแล้วครับเริ่มเขาจะมาอยู่ข้างนอกแล้ว นะพ่อจับเลยลูก ยิ่งตัวนี้จะมี สีขาวอยู่ตรงกลางหน้าผาก เราดูตอนนี้ไม่ได้ครับเราต้องดูตอนเขาโต ไม่รู้ว่าจะออกทรงไหน ถ้าทรงเหมือนแม่ เจ้าหมูตัวนี้จะเป็นคอกกี้ผสมครับคอกกี้ผสมมาบ้าน ครับผมเป็นคอกกี้ผสมมาบ้านเพราะว่าทุกตัวออกมาเนี่ย ทุกตัวออกมาเขาจะขาสั้นตัวยาว สังเกตดูดีครับ แอะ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 ลูกไหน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  ไหนพอดูหน่อยลูกไหนพอดูหน่อยพอดูหน่อย พอดูหน่อย กี่เซานะเราลูก ช่วงนี้นอนอย่างเดียว แต่ละตัวครับนอนอย่างเดียว ความดื้อความซน บอกไม่ได้ ไปละ ทำไมไม่ให้ผ้าปูให้น้อง ปูไม่ได้ครับ พอปูเสร็จ เขาจะลื้อออกมาไว้ข้างนอกหมดเลยครับลื้อออกมาข้างนอกหมดเลย อย่างผ้าอันนี้เหมือนกันเดี๋ยวเขาลื้อออกมา ต้องไว้ข้างนอก